สวัสดีครับจากความขัดแย้งบริเวณชายแดนระหว่างอินเดียกับเพื่อนบ้านนะครับและอินเดียก็สั่งซื้อเครื่องบินเพิ่มเติมแบบฉุกเฉินเร่งด่วนเพื่อเตรียมความพร้อมนั่นเองอย่างที่เราทราบกันก็คือ mig-29 กับ su-30 จากรัสเซียนะครับ su-30 นี้เข้าใจได้ว่าเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่และอินเดียต้องการเข้าประจำการเป็นเครื่องบินหลักอยู่แล้วละครับแต่ว่า mig-29 นี่สิอันนี้เป็นเครื่องบินเก่านะครับหลายคนสงสัยว่าจะเอามาทำไมเหตุผลก็คือสามารถส่งมอบได้เร็วนะครับเพราะว่ารัสเซียมีเครื่องบินอยู่แล้วแค่ประกอบแล้วก็ส่งมาให้ไม่จำเป็นต้องขึ้นสายการผลิตนะครับและอินเดียก็มีความคุ้นเคยกับ mig-29 มีนักบินที่จะทำการบินหรือว่าฝึกบินเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับรวมถึงอาวุธที่จะใช้กับ mig-29 อินเดียก็มีอยู่แล้วนั่นเองถ้าซื้อรุ่นใหม่ต้องฝึกบินใหม่ใช้เวลานานอีกหลายปีนะครับแล้วก็มีเครื่องบินที่อินเดียเนี่ยสั่งซื้อไปอย่าง dassault Rafale แน่นอนว่ามันทันสมัยกว่า mig-29 แน่ๆอินเดียสั่งซื้อไป36ลำด้วยกันนะครับทำไมอินเดียซื้อ Rafale คำตอบคงคล้ายกันกับ mig-29 เพราะว่าอินเดียใช้ Mirage มาก่อนนะครับมีพื้นฐานมีความคุ้นเคย Rafale ถึงแม้ว่าจะมี2เครื่องยนต์นะครับแต่ก็เป็นเครื่องบินขนาดกลางค่อนข้างเล็กทีเดียวเมื่อเทียบกับ su-30 su-35 F-15 Eagle และก็ j-20 ของจีนเป็นต้นนะครับหลายประเทศเนี่ยจะมีเครื่องบิน2ขนาดด้วยกันซะเป็นส่วนมากนะครับมีขนาดใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กขนาดกลางเพราะว่ามีความคล่องตัวกว่าเอาไว้ลาดตระเวนหรือว่าปฏิบัติการในระยะไม่ไกลมากนักนะครับเหมือนบ้านของเราเนี่ยถ้ามีบิ๊กไบค์แล้วนะครับมันเข้าออกยากในบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องมีรถขนาดเล็กเนี่ยเอาไว้จ่ายตลาดนะครับหรือว่าไปในระยะทางที่ไม่ไกลมากนักเหมือนกัน ล่าสุดนะครับอินเดียก็จะได้รับ dassault Rafale อีก5ลำด้วยกันในวันพุธที่ 29 กรกฎาคม 2563 นี้นะครับรวมกับก่อนหน้าอีก4ลำตอนนี้อินเดียก็จะมี Rafale 9ลำด้วยกันนะครับความคาดหวังของอินเดียสำหรับการซื้อ Rafale ก็คือความทันสมัยของอุปกรณ์ของ Rafale นะครับความสามารถของระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าถึงแม้ว่า Rafale จะเป็นเครื่องบินที่ลำไม่ใหญ่มากนักนะครับแต่ว่าราคาที่อินเดียสั่งซื้อไปเนี่ยก็ตกลำละประมาณ 7,500 ล้านบาทนะครับไม่ผิดหรอกครับ 7,500 ล้านบาทเรื่องราคาก็ถูกวิจารณ์พอสมควรว่าแพงมากนะครับแต่ว่าอินเดียมีทางเลือกไม่มากนักบางคนนี่สงสัยว่าทำไมอินเดียไม่ซื้อ Eurofighter Typhoon นะครับอินเดียน่าจะสนิทกับอังกฤษนะแต่ว่าราคา Typhoon ก็โหดเหมือนกันนะครับแพงมากด้วยอินเดียสั่งซื้อ Rafale ในวันที่ 8 ตุลาคม 2562 นะครับเมื่อปีกายนี่เองแล้วก็ส่งนักบินไปฝึกที่ฝรั่งเศสดูจากเวลาแล้วนะครับอินเดียก็ยังไม่มีนักบินที่สามารถขับ Rafale ได้มากนักมีคนถามแอดมินว่าระหว่าง Eurofighter Typhoon กับ Rafale เนี่ยลำไหนดีกว่ากันนะครับเท่าที่ดูเนี่ยดูเหมือนว่า Typhoon จะเหนือกว่าทุกด้านนะครับทั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เรดาร์ระบบอาวุธเครื่องยนต์ด้วยนะครับมีข่าวว่า Rafale เนี่ยมีความเร็วต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่ 1.8 มาร์กนะครับหรือว่าต่ำกว่า 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือความเร็วในชีวิตจริงนะครับ ไม่ใช่ความเร็วในกระดาษ แต่อินเดียเนี่ยก็เลือกราฟาลก็คงมีเหตุผลแล้วครับ และราฟาลก็คงมีความสามารถเพียงพอที่จะเป็นเครื่องบินรองของอินเดียได้ ก็รองจากsu-30 mki นั่นแหละครับ ไหนๆก็ไหนๆเราไปดูว่าราฟาลเนี่ยสู้ไทฟูนไม่ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าฝรั่งเศสเนี่ยเคยร่วมโครงการยูโรไฟเตอร์มาก่อนนะครับ ก่อนจะแยกตัวออกมาสร้าง dassault rafale คนเดียว ว่ากันว่านะครับสาเหตุที่ออกมาก็คือฝรั่งเศสเนี่ยต้องการเครื่องบินรุ่นที่ใช้เรือบรรทุกเครื่องบินได้นะครับ แต่ว่าโครงการยูโรไฟเตอร์เนี่ยไม่มีแผนสร้างรุ่นนี้ ฝรั่งเศสเลยออกมานะครับ และบริษัทอุปกรณ์ต่างๆ ก็อยู่กับโครงการยูโรไฟเตอร์ทำให้ราฟาลเนี่ยมีอุปกรณ์บางอย่างล้าหลังกว่ายูโรไฟเตอร์มากนะครับ โดยเฉพาะขีปนาวุธนั่นเอง มีบางคนบอกว่าราฟาลเนี่ยก็คือmirage 2000 เอามาแต่งหน้าทาปาก แต่ว่าระบบไม่ต่างจากเดิมมากนักนะครับ ดีขึ้นนิดหน่อย ลักษณะหรือว่ามิติตัวเครื่องเนี่ยยูโรไฟเตอร์ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าราฟาลอยู่ที่ 13,000 กิโลกรัม ไทฟูนอยู่ที่ 11,000 กิโลกรัม Gross Weight หรือว่าน้ำหนักรวมนะครับ ราฟาลอยู่ที่ 15,000 กิโลกรัม ไทฟูนอยู่ที่ 16,000 กิโลกรัม เครื่องยนต์นะครับ ราฟาลใช้ของ Snecma M88-2 Turbofans ให้กำลังอยู่ที่ 50.04 กิโลนิวตันนะครับ ถ้าใช้ Afterburner อยู่ที่ 75 กิโลนิวตัน ส่วนไทฟูนเนี่ยใช้ของ EJ 200 นะครับ After Burning Turbofans ให้กำลังอยู่ที่ 60 กิโลนิวตัน ถ้าใช้ Afterburner อยู่ที่ 90 กิโลนิวตันนะครับ อันนี้ EJ แรงกว่านิดหน่อย ความเร็วสูงสุดนะครับ ราฟาลอยู่ที่ 2,223 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือระดับ High Altitude นะครับ แล้วก็ระดับ Sea Level อยู่ที่ 1,390 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนไทฟูนอยู่ที่ 2,125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ในระดับ High Altitude แล้วก็ Sea Level อยู่ที่ 1,530 กิโลเมตรต่อชั่วโมง High Altitude ก็คือระดับที่สูงกว่า 2.5 กิโลเมตรนะครับ ถ้าต่ำลงมานี่ก็คือระดับ Sea Level นะครับ มาดูพิสัยการบินบ้างนะครับ ราฟาลอยู่ที่ 1,850 กิโลเมตรนะครับอันนี้คือใช้ 3 drop tank ด้วยกัน ส่วนไทฟูนอยู่ที่ 2,900 กิโลเมตร น่าจะใช้ drop tank เหมือนกันนะครับ ที่ไทฟูนไปได้ไกลกว่า น่าจะบรรทุกได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ ส่วนปืนนะครับ 30มิลลิเมตร125 นัดสำหรับราฟาล ส่วนไทฟูนอยู่ที่ 27มิลลิเมตรนะครับ เล็กกว่า แต่ว่าบรรจุได้มากกว่าที่ 150 นัดนะครับ เรื่องอาวุธราฟาลนี่ด้อยกว่ามากนะครับ โดยเฉพาะขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ราฟาลก็จะมี Magic 2 อยู่ที่ 15 กิโลเมตร นี่คือพิสัยการยิงนะครับ แล้วก็ไมก้า 80 กิโลเมตร นี่ไกลสุดของราฟาลแล้วนะครับ ส่วนไทฟูนเนี่ยมี aim-120C5 นะครับ อยู่ที่ 105 กิโลเมตร AIM 132 ASRAAM นะครับ 25 กิโลเมตร ASRAAM ก็คือ Advanced Short Range Air to Air Missile นะครับ aim-9 Sidewinder 35 กิโลเมตร irist-t 25 กิโลเมตร แล้วก็ Meteor 100 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ น่าจะบวกนิดหน่อยนะครับ สำหรับการซื้อเครื่องบิน 2 ลำนี้นะครับมีเรื่องอื้อฉาวตลอดนะครับราคาแพงมากแพงกว่าเครื่องบินสเตลท์ด้วยซ้ำนะครับก็ได้ Rafale มาเพิ่มของอินเดียเนี่ยคงทำให้อินเดียมั่นใจขึ้นคึกคักขึ้น อย่างน้อยนะครับระบบ Electronic Warfare ก็คงดีกว่า mig-29 แน่นอนนะครับตอนนี้ Rafale เนี่ยรออยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือการขอขีปนาวุธ Meteor มาจาก Eurofighter นะครับว่าเขาจะให้ไหมนะครับถ้าให้มานี่คงทำให้ศักยภาพของ Rafale เพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วครับ